สวัสดีครับ ผมชื่อหลุยครับ ผมไม่ได้ทำตัวก่อนไปไหนเรา แนะนำตัวก่อน แนะนำตัวก่อนครับผมชื่อหลุยครับผม เป็นแมวข้างถนนครับ ที่ครูนาทีเก็บมาเลี้ยงครับ ตอนนี้ผมโตขึ้นมากแล้วนะครับผมเป็นแมวพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ครับ อายุเท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับ แต่ตัวผมโตขึ้นมากแล้วนะครับ ไหนหลุยร้องดิเมียวเมียว เมียวเมียวดิหลุยร้องเมียวเมียวสิแต่ผมรู้ผมเพศผู้ครับ เงียบเงียบ เงียบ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  นะครับ เป็นไงครับหลุยครับ ดูกันหลุยใกล้ๆนะครับ ผมได้ปลอกคอนะครับ มาใหม่ ครับขอหน่อยขอหน่อย อ้าวสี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  เงี้ยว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  หายคิดถึงผมไหมครับ แย่ไหม แย่ไหม เงียบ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  สวัสดีครับสวัสดีครับเอามามามา เงียบ บ๊ายบายก่อนลุยบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน พอแล้ว หมดแรงแล้ว จิ้มจิ้ม จิ้ม
เชื่อฟังดีมาก
เป็นแมวที่ดื้อมากครับ